ร้อยจังร้อยจังร้อยจังได้แรงได้แรงได้แรงเมนูต่อไปนี้นะครับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดอุดตันโรคเกาต์ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกกระดูกท้องผูกหอบหืด
มือชา
เท้าชา
หมองมันงง
ลืมลืมหลงหลง
ภูมิแพ้ไซนัส
กระเพาะเป็นแผล
ลำไส้อักเสบ
อาริสสีดวงอะ
ไทรอย
อากดไหลย้อน เหมือนกับเข็นคกอะ
ขึ้นภูเขา
อาเส้นเลือดตีบอะ ไขมันอุดตันอะ อาปวดหัว อาเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดอุดตันโรคเกาต์ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกปวดกระดูกท้องผูกหอบหืดมือชาเท้าชาสมองมึนงง โรคโรคภูมิแพ้ไซนัส ลำไส้อักเสบอะ จิ้มน้ำจุ่มอะ คืออะไร
คืออะไร
ทำจากอะไร
ทำจากอะไร
ทำจากเนื้อปลา
จากเนื้อปลา
ทำจากเนื้อปลา
จากเนื้อปลา
แล้วกินยังไง
แล้วกินยังไง
กินกับน้ำจิ้ม
จากน้ำจิ้ม
อันน้ำจิ้มไก่อะ
น้ำจิ้มไก่
แบบธรรมดา
ธรรมดา
อาจิ้มน้ำจุ่มอะ
จิ้มน้ำจิ้ม
อาจิ้มน้ำจุ่มอะ
จุ่มน้ำจิ้ม
อาจิ้มน้ำจุ่ม
จิ้มน้ำจิ้ม
อาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มอะ อาจิ้มน้ำจุ่มอะ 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 อาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มเฮ้ย